โอ้ยโอ้ยโอ้ยช้อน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 
เอาเดี๋ยวสวิงอยู่ไหนวะ
เร็ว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  โอ้ย
ตัวใหญ่
โอ้ย
ตัวใหญ่ด้วยนะ
เรียบเรียบ
อยู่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  อยู่อยู่อยู่ค่อยๆเอ้ยเอ้ยจ้า เอาชูหน่อยชูหน่อยชูหน่อยเอ้ยเอ้ย
เปียก
เอาลงห้องลงห้องลงห้อง
พันอีกแล้วนะจะพันอีกแล้วนะระวัง
เต็มเลยนะ โอ้ยมีกำลังใจแล้ว
ได้ตัวแล้วดิ
มีกำลังใจแล้ว
ใช่เจ้าสาวไปเมืองสาวแล้วไปพัก ลงเลยลงเลย
ให้รอน้ำเบาก่อน แหมหมึกมาเป็นฝูงกินตัวเดียวไม่ใช่แล้ว กินยากินยาไปก่อน รอให้ยามออกฤทธิ์ก่อน จะเมาไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช้อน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 
เอาเดี๋ยวสวิงอยู่ไหนวะ
เร็ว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  โอ้ย
ตัวใหญ่ด้วยนะ
โอ้ย
ตัวใหญ่ด้วยนะ
เรียบเรียบ
โอ้ย
ตัวอย่างใหญ่เลย
ดูดิหมึกหอม หมด นี่ยังลอยหน้าน้ำอยู่เลยน่ะ
ไม่ได้กินหรอก
เออ ลอยหน้าน้ำอยู่เลย ไหวไหมน่ะ
ดีขึ้นแล้ว
<laughs> พอบอกว่าหมึกตัวใหญ่ <laughs> พวดขึ้นมาเลย โอ้ย
ตัวยังใหญ่เลยอ่ะ
คันโก่งจ้ะ โอ้ยมีฐานมันกระชากก่อนพอจะเอื้อมสวิงอะ
โอ้กระชากอย่างแรงเลย
ครึ่งโลได้วะ
ได้อยู่
ไซส์เนี่ย ใช่โอ้ย
ไหน
โอ้
เบ็ดให้คืนให้เขาหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยหลุด
โอ้ยหลุด อะไรอีกอ่ะโอ้ย เอาละวะ
หลุดเฉยเลย
โอ้ยเนาะ เอาเดี๋ยวลองดูลองดู ไม่เกินความพยายามแล้วเรา อยู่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  อยู่อยู่อยู่ค่อยๆ เอ้ยจ้า เอาชูหน่อยชูหน่อยชูหน่อยเอ้ย
เปียก
เอาลงห้องลงห้องลงห้อง
พันอีกแล้วนะจะพันอีกแล้วนะระวัง
ไม่ เอา เดี๋ยวปลดเลยปลดเลยจับจับจับ
ไม่น่าถาม
เออโอ้ย เออ มาแล้ว กดแล้ว อะไรวะโอ้ยไอ เดี๋ยวหย่อนไปเราหย่อนลงไปก่อน ไอ้เงี้ยวโอ้ยเนาะ ว่าแล้วของใหญ่ตัดทิ้ง อย่าเอาขึ้นมานะ ไอ้โหลดไง
มันช็อตป่ะ
ฮะ